สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จะพามากินส้มตำในป่าอ้อยนะคะ มันดูคันดูร้อนแล้วก็ลำบากดีนะคะ อ่ามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เป็นต้มขาหมูนะคะอุ้ย เดี๋ยว ต้มขาหมูเอามาซดแก้เผ็ดนะจ๊ะ อันนี้เป็นตำไทยนะคะ กรอบมาก เดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นนะคะ เดี๋ยวเป็นลม แซ่บๆนะคะ